เป็นข้อเข่าเสื่อมนะครับ แล้วก็ไม่อยากผ่าตัด ก็เลยไปฉีดเกล็ดเลือดนะครับ หรือที่เรารู้จักกันว่า พี อาร์ พี นะครับ พอดีวันนี้มีคนไข้คนหนึ่งมาหาผมนะครับ ก็ปวดหัวเข่านะครับ แล้วก็รักษายังไงก็ไม่หาย ก็เลยไปฉีด พี อาร์ พี มา สุดท้ายนะครับ ก็ได้รับบทเรียนราคาแพง วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าเป็นอุทาหรณ์นะครับ ให้คนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมแล้วไปฉีด พี อาร์ พี มาฟังกันครับ
โอเค ตอนนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่นะ
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าปีเนาะครับเนาะ ปวดเข่ามากี่ปีละ
สองสามปีแล้ว
สองสามปีที่ปวดเยอะๆใช่ไหม โอเค แม่ช่วยยืนให้หมอดูนิดนึง หมออยาก เนี่ยคือขาโก่งแบบโก่งมากเลยเนาะ
ค่ะ
ขาโก่งมาก แล้วคราวนี้ อ่ะ แม่มานั่งนี่ก่อน ไหวไหมอ่ะเดี๋ยวขอเดินถ่ายตอนเดินนิดเนี่ย ตอนเดินยิ่งเดินยิ่งดูว่าขาโก่งมากๆเลยเนาะ เวลาเดินขาแบกออกไปข้างนอกนี่ อ่ะนั่งนี่ เมื่อหกเดือนที่แล้วไปฉีดที่อุดร
จ้ะ
ไปฉีดเกล็ดเลือด
จ้ะ
เป็นเขาจะดูดเกล็ดเลือด
จ้ะ
ออกมาให้
จ้ะ
ถูกไหมครับ ฉีดคอร์สหนึ่งเท่าไหร่ครับ ราคา
หมื่นห้าจ้ะ
หมื่นห้า เขาจะฉีดยังไงเอ่ย อธิบายให้ฟังหน่อย
เขาจะดูดเอาเลือด
อ่าฮะ
แล้วก็ไปฟอก
ไปฟอกแล้วก็กลับมาฉีดที่หัวเข่าข้างนี้ใช่ไหมครับ
จะมาฉีดใส่หัวเข่าจ้ะ
ทั้งหมดสามเท่าไหร่นะ เดือนละ
เดือนเดือน
เดือนละเข็มสามเดือน ถูกไหมครับ
จ้ะ
ฉีดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย อาการปวดเป็นไงมั่ง ดีขึ้น
มันก็ไม่
หรือเท่าเดิม
เท่าเดิม
ไม่ต่างอะไรกันเลย
จ้ะไม่ต่างเลย
แล้วคุณหมอเขานัดไปดูอาการอีกไหมครับ
ไปก็ไปนัดก็ไป
หลังจากฉีดครบสามแล้วเขานัดไหมครับ
นัดจ้ะ
แล้ว แล้วพอเราบอกว่าเราไม่หายปวดเนี่ยเขา
เออ
ทำไงครับ
ก็ไม่ไป
เราไม่ไปเลย
จ้ะ
โอเค ผมถามนิดนึงตอนที่เขาตอนที่เราไปหาคุณหมอที่คลินิกครั้งแรกเนี่ย คุณหมอเขาได้เห็นเข่าแล้วสภาพแบบนี้ไหม
เห็นจ้ะ
เห็นแล้วแต่เขาก็ยังบอกว่ายัง
จ้ะ ฉีด
ยังฉีดอยู่ โอเค เขาได้เอ็กซเรย์ไหมครับ
เอ็กซเรย์
ไม่ได้เอ็กซเรย์
ไม่
ก็คือมาถึงเสร็จปุ๊บก็ฉีดเลย
จ้ะ
โอเค กำลังจะบอกว่างี้ครับว่า หัวเข่าคือฉีดไอ้เกล็ดเลือดเนี่ย มันฉีดได้นะ แต่ว่ามันควรจะต้องอยู่ในระยะที่มันเหมาะสม คือหมายความว่าเป็นระยะเข่าเสื่อมในระยะหนึ่งระยะระยะสอง แต่ระยะเนี่ยคือดูก็รู้ว่าขามันโก่งมากๆแล้ว
จ้ะ
การฉีดยาในระยะเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยนะครับไม่มีประโยชน์ใดๆเลยเนี่ย
จ้ะ
เพราะว่ามันเหมือนกับเราเติมลมลงไปในยางที่มันรั่ว รู้นะฉีดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่ มันไม่ ไม่ดีขึ้นแน่นอน ดังนั้นเนาะกำลังจะบอกแม่ว่าลักษณะแบบนี้ถ้าเข่าโก่งลักษณะนี้นะครับ ไม่ควรจะฉีดเกล็ดเลือดเลย เพราะที่เราจะได้อย่างเดียวเลยคือได้เสียเงิน ระยะขนาดนี้แล้วเนี่ยคือจะต้องผ่าตัดละ เดี๋ยวจะเอาเอ็กซเรย์ให้ดูที่เอ็กซเรย์ของคุณแม่เนาะ เมื่อกี้แม่ดูแล้วว่าเข่ามัน เข่าเสื่อมจนกระดูกฝั่งนี้มันมันสลายไปแล้วอะมันทรุดไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ
การรักษาข้อเข่าเสื่อมนะครับโดยการใช้เกล็ดเลือดนะครับหรือว่า พี อาร์ พี นะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องรู้ก่อนเลยนะครับก็คือเราจะต้องรู้ว่าเราเนี่ยเป็นข้อเข่าเสื่อมในระยะไหนนะครับซึ่ง พี อาร์ พี เนี่ยไม่ช่วยเลยนะครับในข้อเข่าเสื่อมที่เป็นระยะรุนแรงนะครับดังนั้นคุณหมอที่รักษาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องวินิจฉัยให้ได้ก่อนว่าเราเป็นข้อเข่าเสื่อมระยะไหนซึ่งการวินิจฉัยนั้นก็คือต้องใช้เอ็กซเรย์ ดังนั้นนะครับถ้าคลินิกไหนนะครับที่จะฉีด พี อาร์ พี ให้เราโดยที่ไม่ได้ประเมินเราเลยว่าเราเป็นข้อเข่าเสื่อมในระยะไหนก็คือไม่ได้เอ็กซเรย์เลยเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าคลินิกนั้นไม่โอเคนะครับเพราะว่าถ้าเราวินิจฉัยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมในระยะรุนแรงการฉีด พี อาร์ พี เข้าไปมีแต่จะทำให้เราเสียเงินครับแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการฉีดยาเลยนะครับเพราะว่าระยะหลังเนี่ยนะครับสื่อต่างๆเนี่ยนะครับหรือว่าคลินิกต่างๆเนี่ยทำโฆษณาเยอะมากปวดเข่าไม่ต้องผ่าตัดเนี่ยแล้วก็มาฉีดแบบนี้ครับอยากจะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมและกลัวการผ่าตัดนะครับ อันเนี้ยนอกจากจะเสียเงินแล้วนะครับสุดท้ายก็ต้องได้ผ่าตัดเหมือนเดิมครับ